โอ้โห นี่ฉากเปิดนะครับ ยังไงก็ต้อนรับเข้าสู่ช่องBosChooนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องๆทุกคน วันนี้ผมอยู่กับเกมเกมหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า ALISA นะครับ ที่เป็นเวอร์ชัน demo ส่วนเวอร์ชันจริงเนี่ย น่าจะยังไม่มานะครับ เกมนี้นะครับ มีเอามาปล่อยในอินเทอร์เน็ตนะครับ ให้ทดลองเล่นในเวอร์ชัน demo กันก่อนนะครับ เห็นฉากเปิดแล้วเนี่ย เหมือนมีการยิงปืนนะครับ ใส่ตุ๊กตาตัวหนึ่งที่ความสูงนี่ค่อนข้างเท่ากับคนเลยนะ งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ มีสาวคนหนึ่งครับ นอนอยู่ ฮะ
Where am I?
ฉันอยู่ที่ไหน
But what is this? I need to get out of here.
นี่มันอะไรกัน ฉันต้องไปจากที่นี่ อ๋อ เราสามารถเดินได้นะครับ โอ้เป็น มุมมองเหมือน Resident Evil ใช่หรือเปล่าวะ <laughs> จริงๆแล้วก็ไม่เคยเล่นนะครับ แต่เคยดูในคลิป ใช่เลยอะ โหแล้วท่าเดินเรานะครับ เหมือนกับตุ๊กตาเลยนะครับ แถมชุดที่เราใส่เนี่ยก็ยังเหมือนตุ๊กตาอีกนะครับ เราเดินไปที่ประตูเราต้องกดอะไรเอ่ย เราจะเปิดประตูยังไงล่ะ โอเคครับ มันล็อกอยู่ แล้วเราควรจะ วิเราเดินถ้าเดินเราน่ากลัวเนี่ย A small night table here. It's a drawer. มีลิ้นชักอยู่ด้วย ลองเปิดลิ้นชักดูครับ โอ้โห มาถึงให้ปืนกูเลย มันมีปืนอยู่ในนี้ ฉันควรจะเก็บมันไว้กับตัว แล้วก็กุญแจด้วย น่าจะมีประโยชน์ แล้วก็ยังมีโน้ตอีก ฉันก็แค่ทำในสิ่งที่ฉันถูกบอกไว้ แต่ปืนเนี่ยมันเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆจากฉัน ยังไงก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านใหม่นะ เอาวะ เหมือนเรามีปืนอยู่กับตัวนะครับ กด Space Bar น่าจะยิงได้ เอาละครับ คิดว่าเราควรจะออกจากที่นี่ได้แล้วนะครับ ไอเทม กุญแจ โอเค เอามา โอเค ไขเรียบร้อยแล้วโอ้โหการใช้ไอเทมนี้ใช้ค่อนข้างยากนะครับ วิ ใครกันครับ
Excuse me.
โทษนะคะ
I
ฉัน โอ้โหมันหันหน้ามา เข้าห้องไปเข้าห้องไป ออกไง โอ้ กูต้องจุกก่อน โอ้ยโดนแล้วกูโดนตบไปสองดอก ตายไหมโอ้โหกูตายแน่กูตายแน่เกมตึงเกมตึง ตายตายตาย โอ้โหเอางี้เลยเหรอ นี่ฉากสองแล้วเนี่ย เหมือนเราจะได้เฟืองมานะครับแต่ว่าตอนนี้เจ็บหนักพอสมควร เราทำยังไงกับ อีตุ๊กตาเวนตัวนี้ได้บ้าง ทำกูเจ็บแสบมากเลยนะดูซิว่าเมื่อกี้ตุ๊กตามันทำอะไรอยู่ครับ ดูไงวะ นี่ก็เป็นสัตว์ประหลาดเหมือนไอ้พวกนั้นเหรอ เหมือนมันจะตายแล้วนะ ยังไงไปต่อก่อนดีกว่า โอเค เหมือนจะเป็นบ้านเก่านะครับ ประตูเข้าได้ไหม ล็อกนะครับ มีเสียงเหมือนอะไรกำลังเคลื่อนไหวอยู่ข้างล่างนะครับ และห้องนี้ก็โอ้โห มันจะเงียบเกินไปหรือเปล่าเธอ วันนี้เราได้รับบทเป็นไอดอลสาวหรือเปล่า Found a box of .45 น่าจะเป็นกระสุนครับ ได้กระสุนมาเพิ่ม
Hey, you!
เฮ้ย เธอ
No, don't shoot!
อย่า
I can help you.
ยิง
Who are you?
ฉันช่วยเธอได้นะ
What is this place?
แกเป็นใคร ที่นี่คืออะไร
My name is Paul, and
<laughs> ฉันคือโพ
this is a dollhouse.
และนี่ก็คือบ้านตุ๊กตา
The dollhouse?
บ้านตุ๊กตาอย่างนั้นเหรอ
No, really? What's going on here?
ไม่จริงเหรอ เกิดอะไรขึ้น
And why am I wearing this dress?
แล้วทำไมฉันถึงใส่ชุดนี้
Yes. Well,
ใช่แล้ว เอาล่ะ
can't help you with that.
บอกไม่ได้จริงๆ
But if you can bring me some tooth wheels, like this one,
ถ้าเธอเอาทูธฟิลมาอย่าง นี้
I might be able to exchange them for some extra firepower.
แบบนี้ ฉันจะแลก เปลี่ยนสิ่งของให้
Hey, hey, don't fool me, puppet.
กับเธอได้ อย่าหลอกฉันเลย
Tooth wheels or not.
เอา tooth wheel มา
Fine.
ไม่งั้นก็ไม่ได้อะไร โอเค เมื่อกี้เราได้ tooth wheel มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองเอาไปแลกดูซิว่ามันจะแลกอะไรได้บ้าง
Welcome.
เรามี tooth wheel 5 อัน weapon โอ้โห มีปืนกล ราคา 20
Not enough tooth wheels.
เดรส โอ้เปลี่ยนชุดได้ด้วย โอ้โห เกมนี้น่าจะยาวนะ <laughs> ดูแล้วยาวแน่ๆเลยโอเค ออกก่อน เหมือนจะเป็นห้องเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับ อันนี้น่าจะเป็นห้องทั้งหมดเนี่ยน่าจะเป็นห้องแบบ ห้องส่วนตัวเราเอาไว้ save หรือว่าเอาไว้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบผีไม่เข้ามา <laughs> โอ้โห มาถึงมันก็เปิดเราแล้ว ดีนะ โอ้โห มึงไม่มีระบบวิ่งจริงเหรอวะ ถามจริง อย่า <laughs> อึดอัดปะแบบเนี้ย <laughs> เสร็จแล้วเราก็ เฮ้ยชึบยิง2 3 4โอ้โดนอีกดอกตายกูตายแน่กูตายแน่โอ้โหเดินตามมาติดๆออกไป โอ้โหกูเดินช้าซะด้วย โอ้โห โอ้โห มันยากเกินไปไหมเธอ เดท <laughs> ตาย
Excuse me. I.
ดูหน้าก็รู้แล้วว่าแกเนี่ย มันไม่เป็นมิตรซะเลย <laughs> อย่า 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 5 นัด กี่นัดวะ1 2 3 4 5ประมาณ 5-6 นัดนะครับ แต่ที่นี่ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วไปต่อ เหมือนตะกี้เราลงไม่ได้ใช่ไหม อ้าวแล้วตะกี้ถ้าเราลงไม่ได้แล้วไอ้ผีตัวนั้นมันมาจากไหนวะ อันแน่ อย่าอย่าอย่า <laughs> ห้องนี้สรุปว่ามันน่าจะตามมาไม่ได้นะครับ รอบนี้แหละไม่มีพลาด โอ้ยโดนไปดอกหนึ่ง ต้อง reload กระสุน reload ยังไงวะ ลองกด R ดูได้ไหม <laughs> โหกูตายแน่เลย ต้องเข้าประตูนี้ แล้วไปหาวิธี reload กระสุนก่อน อุ๊ยผีแล้วผีตัวนั้นหายไปแล้วด้วย เราจะทำยังไงกับกระสุนดีครับ โอเคเรียบร้อย reload แล้ว มา ได้เวลาแก้แค้น เราเสียกระสุนไปฟรีๆหรือเปล่าตะกี้ เมื่อกี้แกมีปัญหาอะไรกับฉันหรือเปล่ามาเลย ตามพี่มาไอ้น้อง ตามมาตามมาตามมาเฮ้ยซึบ 4ตาย เราได้ tooth wheel มา10อันครับ แต่เลือดเราก็น้อยแล้วนะ เอาไปแลกอะไรได้บ้าง เดินทางต่อได้เหมือนเราจะลงไปข้างล่างได้แล้วนะครับ เมื่อกี้เหมือนจะไม่ได้รับอนุญาตให้ลงไป A shape of the lock look like an eye โอเค ก็คือแต่ละล็อกเนี่ยมีรูปร่างที่แตกต่างกันไปนะครับ อ๋อตะกี้คือเราลงเดินไปลงไปเฉยๆไม่ได้ เราต้องกดปุ่มด้วย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยตัวอะไรคลานขึ้นมา จริงนะไม่ได้หรอก <laughs> ดึบดึบดึบลงมาดึบดึบลงมา เปลี่ยนกระสุนก่อน โอ้โหมาแล้ว ไอ้เวน ตายไหมตายเรียบร้อย โอ้โห ฉันไม่ใช่เล่นๆนะ มาอีกแล้ว เฮ้ย คิดว่าไงอ่ะอุ๊ยข้างล่างก็มีโอ้โหโอ้โห ตายกูตายกูตายโอ้ย โอ้ย มันวิ่งเร็วด้วย อย่า โอ้โหโอ้โหโอ้โหแม่งกระโดดได้ด้วย ขึ้นบันได <laughs> ขึ้นบันไดไป โอ้ยมันตามขึ้นมาไม่ได้นะครับ เป็นผีที่ค่อนข้างโง่นะครับ กับการขึ้นบันไดแค่นี้แกยังทำกันไม่ได้โอ้โห แต่มันดักได้นะ เออดีจุกบันได เท่าที่เคยดูมาฟิลมันก็เหมือนโอ้โหแต่กระสุนหมดแล้วอะเหลือ3นัด เราจะฆ่ามันหมดได้ยังไงอะ เราอาจจะฆ่าตัวผีกับตัวผู้หญิงได้นะ มานี่มา นี่มา มาหน่อย เออ โหรอดปะวะรอดปะวะ รอดปะวะขึ้นบันไดเราอาจจะต้องไปซื้อกระสุนให้ทันนะครับโอ้ยโอ้ยมันสาวเราแล้วตะเกีย ปอฉันมี tooth wheel มาให้ มาแลกของกันเถอะ
Welcome.
item กระสุน นี่ เอ้ยดียา35โอเคมันมีปืนใหม่ด้วยนะครับแต่ว่าเราไม่รู้จะซื้อไปทำไม
Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.
ซื้อให้หมดเลย ก็คืองัดกันไปเลยอะเอาเดี๋ยวมา โอ้ยโดนแล้ว โดน3 เมตรล่วง reload กระสุนชวบ ที่นี่น่าจะไม่มีอะไรนะครับ ประตูเข้าได้ด้วย ว้าวกระสุน ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น2อีกครั้งหนึ่งนะครับ หยิบกระสุนมา ต้องการอย่างเดียวเลย เอ้ย มีคนอยู่ข้างล่าง คนหรือผีวะ ไม่เป็นไรครับ แต่เรามาสำรวจข้างบนก่อนละกัน ข้างบนนี่เหมือนจะมีไอเทมอะไรบางอย่างนะครับ อะไรเนี่ย Letter block and note lying here เราขังแอดมิสตันไว้ เพราะว่าเขาเนี่ยไปไกลแล้วแบบว่าเขาแบบจะเป็นบ้าไปแล้ว คนไข้หลายคนเนี่ยตายจากการทดลองที่แบบไร้หัวใจจากเขา แย่ไปกว่านั้นเขาบอกว่าสิ่งนี้มันสนุก คราวนี้แหละ เขาจะต้องตายอยู่ที่นี่อย่างโดดเดี่ยวในบ้านแห่งความสนุกของเขา letter block เก็บไว้ครับ คุณแอดมิสตันเขาเป็นหมอที่นี่หรือเปล่า เขาบอกว่าประตูนี้นะครับถูกกั้นไว้ด้วย หอกอันใหญ่ งั้นเดี๋ยวเราต้องลงไปข้างล่างก่อนครับ เพราะว่าตะกี้เราเจอกับใครสักคนหนึ่งก็ไม่รู้ อย่าเรียกว่าเจอเรียกว่าเห็นดีกว่า โอ้โห เจอกัน อย่าอีกนัดหนึ่งไม่ตาย โอ้โห เจ้าพวกตุ๊กตานี่อาจจะเคยเป็นคนมาก่อนนะครับ แล้วก็เหมือนไอ้ด็อกเตอร์คนนั้นเนี่ยอาจจะทำให้เจ้าตุ๊กตาตัวเนี้ย อาจจะทำให้คนเนี่ยกลายเป็นตุ๊กตาได้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมเดาเองล้วนๆ <laughs> นั่ง โอ้โห อ้าว <laughs> ไม่ขึ้น <laughs> cutscene เขาดีนะ ลิฟต์ตัวนี้เนี่ยดูเหมือนจะใช้งานไม่ได้ โอเค ใช้ไม่ได้ก็ไม่ใช้ ครั้งนี้นะครับเราจะต้องรอดไปให้ได้ ฉันจะไม่ตายอีกแล้วแหละ โอ้เป็นห้องที่เก็บคัมภีร์อะไรสักอย่างหรือเปล่า นี่มันเหมือนเป็น puzzle ที่เป็นไม้อะไรสักอย่างหนึ่งติดกับแท่นบูชานี้ มือจับบางอย่างมันติดอยู่ที่ด้านข้าง มันเหมือนกับเป็น กุญแจ ฉันควรที่จะลองเอามันออก โอเค move key อ๋อเหมือนมันติดนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องสไลด์ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เราจะต้อง เอากุญแจเนี่ยออกมาจากฝั่งนี้ให้ได้นะครับ เฮ้ยนี่ได้แล้วโอเค โอ้โหก็จะได้ เด็บเรียบร้อยครับกุญแจที่เป็นรูปหมัดหรือรูปมือมาที่ห้องเดิมนะครับหลังจากที่เราเนี่ยไปบ้าบอกับ puzzle นั้นเกือบ10 นาทีโอ้โหจะบ้าตาย ครั้งนี้เนี่ย ผมจะไปไหนต่อดีล่ะ มันไม่มีผ่องแผนทุ่งแผนที่อะไรบอกเลย คาดว่าที่นี่น่าจะมีผีอีกตัวหนึ่ง อาหารที่อยู่บนโต๊ะนี้ สร้างมาจากขี้ผึ้ง หรือบางอย่าง แต่มันเหมือนจริงมาก เอาแล้วไง โอ้โห พี่ <laughs> น้องไม่เกี่ยว โอ้โห โคตรน่ากลัวเลย ตัวมันเริ่มเลยยิงตายไปเนี่ย ห้องแรกน่าจะไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็ห้องที่สองแหมเป็นสาวถือปืนที่เท่มากเลยแต่ใส่ชุดตุ๊กตา ห้องนี้สินนะ ปึ๊บ item กุญแจ left hand key โอเค ไหนดูสิ unlock แล้วไปเข้าไป แล้วง้างปืนเลย <laughs> เราเจอ letter box อีกแล้วครับ letter box นี่น่าจะเอาไปทำปริศนาอะไรบางอย่างได้นะ โอเค อย่าบอกนะว่า ห้องนี้ไม่มีอะไรเลยอ่ะ <laughs> ฉันน่าจะตื่นมาบนเตียงนี้มากกว่านะ <laughs> ทำไมอ่ะ <laughs> แล้วทำอะไรได้อีกครับ โอ้โหมี makeup set อยู่บนโต๊ะนี้ด้วย นี่ต้องเป็นห้องผู้หญิงแน่ๆเลย เจ็บ ไปห้องติดต่อ มาควักปืนก่อนเลยครับนะไม่มีอะไร This closet ตู้เสื้อผ้านี้เต็มไปด้วย clean sheet ก็คือผ้า ทิชชู่แล้วก็ ผ้าเช็ดตัว ฉันสามารถใช้ของพวกนี้ทำ bandage หรือว่าผ้าพันแผลได้ ในกรณีที่พวกมันมาโจมตีฉันได้ med kit มาเลยครับ หนูนึกว่าต้องเอาไป craft ส่องกระจกด้วย ฉันดูไม่ค่อยดีเลยนะ <laughs> แกจะดูดีได้ยังไงเอ้ยเผื่อเธอจะปวดขี้ <laughs> ฉันไม่ปวดขี้ตอนนี้ อ่างอาบน้ำนี่มันสะอาดจริงๆ แต่รู้สึกว่ามันจะเปียกนิดหน่อยนะ เฮ้ยเชบ นั่นน่ะไม่มีอะไร งั้นเดี๋ยวเราสำรวจข้างล่างอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยมันมีอยู่ห้องหนึ่งที่เราเข้าได้ แต่ว่าเรายังไม่ได้เข้าไปสำรวจเลย ก็คือห้องของห้องครัวนะครับ ห้องที่พี่ยักษ์อยู่ แต่เข้าไปเนี่ยก็น่าจะเดือดอยู่ <laughs> กดวิ่งก็ไม่ได้ แต่ไม่รู้จะทำยังไง ถึงจะรอดไปได้ พี่ยักษ์ ตามน้องมา ไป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 นี่ครับ เราจูเขาไปเลย อย่านะ <laughs> โอ้โห ตัน โอ้โห พี่ยักษ์เข้ามาได้ด้วย letter box อีกอันนึง โอ้โห อ๋อ เราหลบได้นะครับ โอ้ย กระเด็นเลย คว่ำเลย ดุไปไหมโอ้โห อย่าทำน้อง โอ้โห ตายเลย เด็ด <laughs> เอาเป็นว่าผมน่าจะต้องจบเกมไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันเป็นเวอร์ชัน demo ด้วยไง ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเขาอาจจะไม่ให้เราไปไหนหรือเปล่า ก็เดี๋ยวผมไปศึกษาข้อมูลมาเพิ่มก่อนนะครับ ถ้าสมมติว่ามียังไงเนี่ย มีต่อ EP หน้าแน่นอนนะครับก็สำหรับ ALISA นะครับ และผมบอสชูจะต้องลากันไปก่อนในคลิปนี้นะครับ ชื่นชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า